สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนเมื่อน,นี้อากาศดีมากเลยค่ะบ่หนาวปันใดค่ะแดดกระแจมอ่เมื่อน,นี้จะพากันเข้าในเมืองนะคะอาจจะพ,พักพญายไปทุ่งนานะคะแล้วก็คอยก็จะไปซื้อของอ่าใส่เล็กๆน,น้อยๆพร้อมนะคะทุกคนสวัสดีค่ะเป๊ปซี่ today we go to ุเรศสิและนั่นนะก g จะสเปนทุก e ันสุดตอนนี o เราไม่สามารถไปไทยแล้ว พี่ใหญ่แล้วว่าเมื่อนี้เขาจะไปใส่เงินเราเงินเบิดเรากระสิอว่าได้กลับเมืองไทยว่าใช่ค่ะเราโจกเิ่งนะคะทุกคนประค่าเราไปเที่ยวในเมืองกันนะคะโอเคอ่าอย่าติดเราเดี๋ยวถ้าฉันดีขึ้นดีขดขึ้นไม่แม้แค่หางซับอร์เล็กน้อยถ้าฉันได้สองสามพันทเดือนก็ ใหญเรายังว่าท่านเราหนาสุขภาพดีแล้วก็ยังอยากที่จะหาทํางานเล็กๆในน้อยได้เงินเดือนละเพิ่มขึ้นสองสามพันยังดีประการขทุกคน vad är det Det är köra bröd. Kanske till Coop eller Ica. Eater every wilt uh, också. If Vi get stop on the car you säga. Oh I'll stop on the car. Where? I Maybe we must pay. Nah, uh, today is a little dog free for Heligin. Well, I hope so. Mm. Men, yeah. Mm. yeah, many Ukraine uh, come and holla in also very much. Yeah. where they live, maybe they rent house or something. Maybe she like book. พวกเ s าเลือกเองพวกเขาไม e ได้ถ hmm. uh, mm ูกบังคับพวกเขาแข็งแรงตอนนี้ญราบอ้ว่าตะกอนเมืองนี้น่านข้าเมืองนี้มันจะเป็นร้านหลายนะคะทุกคนแต่มีโควิดเขาก็ปิดล้านธุรกิจเขาพังนะคะ เียบอีเรคยเอานี่นี่ค่ะมอนี่ก็จะตะกอนก็จะเป็นห่างนะค่ะตอนนี้เขาก็จะปิดกิจการหมดเลยค่ะทุกคนบันนี้อีหยงเลยอืม่มพนักานี่่อยว <laughs> <b> ่ัท่านเลยพูดไว่าออกไปเขาเขาปิดแล้วว่นนี้อยางจะย่าง,งได้นี่วมซ้าค่ะ No fish, yeah. Yes. <laughs> <laughs> like uh, Stockholm is mm -hmm. not small like here. Yeah, because uh, because no people buy. They have many nah. choice. <coughs> mm -hmm. And uh, in Stockholm they have. <laughs> <laughs> what? Uh -huh. 18ปีตอน h ี่คุเริ่มต้นเป็นยานนะย้อนกลับปจากตอ้พ t h เ y า o ม่ have ๊มอยู่นแคนาดาต e นน้มไปเป็นย่างรอจนเมื่อยค่ะทุกคนไม่น่รังกิบกับอะไรคไปยายแล้วคุยกับโมูแลคนโปแลนด์นะคะ เพิ่นดูจากกันตอนที่พญยายลับไปเห็นงานอยู่คำมปิงกับโมคอยนะคะวันนี้เพิ่นกับบรายขอมาอเที่ยวหลายปีนะคะทุกคนเพราะว่าโควิดนะคะวันนี้เพิ่นก็นเลยอบอกพญยายว่าปีหน้าให้ไปเที่ยวโปรแลนด์เ่อสน่ัค่ทุกคน คนมาช็อปปิ้งกันหลายคือเก่าเหรอคะทุกคนขนาดตอนแรกมาหอดราสิบรุรุคนนะคะคุณกาดิ yes I don't buy anything <laughs> because is the rabat for a thirty percent I wanna have when the rabat seventy percent ไปถามว่าถ้าซื้ออย่างบอสเซนขวายขวับซื้ออย่างดอกเพราะว่าเขาลดราคาแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ

ฝนคือยังสิตกนี่กระคะทุกคนก็เลยให้ฝ้าเอากลับบ้าน I say the rain coming soon ท <be> ี่ยุครู้เอะอที่ยครูนอะท่าทมไม่ส่วนอันอื่นดูวิเคระห์นิดเดียวแล้วไม่เห็นอันที นี่กันเดียวหอ่อละแดนันเยหแดนั What you have here? c h i c k e ว่ฝรั่งวายหิวข้อแห้งว่าสั่นค่ะทุกคนข่ยกรเลยต้งมใส่กอกให้แล้วนะคะ ก็คือตำมักแต์กับขอน,นมจีนค่ะทุกคนบัดค่ะทุกคนบัดเลยแซ่บๆด้วยกันนะคะย <c> o <oughs> u don't see กา a r อุ t เ U Belle Go and cast ไปค่ะทุกคนเข้าไปกกิบกาแฟข้างนอกนะคะกินตำแตงเผ็ดค่ะทุกคนพญิฝรั่งแล้ววาจะยอนฟื้นเอียกนะคะและ้วเช่นนี้แล้ววาเราปวดหัวก็เลยกินยานอนพักจากชั่วโมงก่อนมาสั่นค่ะทุกคนคอยก็เลยอ,ออกมากกิบกาแฟข้างนอก เมื่อนเนี่ยอยู่ในเมืองนะ่ะตอนคากาบนะ่ะคือฝนจะตกนี่แหละค่ะเพญยายะั้ก็เลยว่ากลับบ้านถอวัสันตอนแรกค่ะว่าจะไปหลาะเบิงสื่อกะทะไม้นะคะ่ะคือกะทะเกานะ่ะมันก็ใสงานใดอยู่นะคะ่ะแต่ว่าอ่ามันจะติดก้นแน่นะคะแนวเครือบนะ่ะมันเบิดนะคะทุกคนก็เลยอยากได้ของใหม่เอาไว้ ขั้งต่อไปนะคะจังค่อยสีไปเลาเบิงกระาค่ะเมื่อนี้เขากลับมาพูดคุยทักทายกันประจำวันคือเก่านะคะทุกคน ก่อนอื่นขอต้องขอขอบคุณเอฟซีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบานนอกแล้วก็เขียนคอมเมนต์ทรงกําลังใจทรงพลังบวกมให้ยมาดามบานนอกสู่ชีวิตในต่างแดนนะคะค่ะ,ะทั้งบานเขาเป็นยังไงคะ,ะนำถ่วมสถานการณ์ดีขึ้นหรือ,อยังคะ,อะขอเอาใจช่วยนะคะขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะให้กับ คืนสู่อ่าสภาพปกติเร็้ววันนะคะข่าวเมื่อเนี้ข่อยก็จะมาอ่าบอกให้เอฟซีฟังเกี่ยวกับอ่าเรื่องอ่าอาค่าใช้จ่ายหลังจากที่ข่อยย้ายมาอยู่น้ำพญายนะคะอ่าตอนที่ข่อยอยู่อพาร์ตเมนต์กับตอนที่ข่อยอยู่กับพญายค่าใช้จ่ายสูงขึนหรือว่าประหยัดอ่าก็เกาข่อยก็จะมาบอกให้ทุกคนฟังเมื่อเนี้นะคะ ค่ะตอนที่ค่อยอยู่อพาร์ตเมนต์นะค่าใช้จ่ายโดยรวมแล้วนะตกอยู่ประมาณเดือนละ7,000อ่าโคนนะคะทุกคนเพราะว่าอ่าไหนจะเป็นค่าอาอพาร์ตเมนต์ค่าน้ำค่าไฟตังหงแล้วก็ค่าอ่าประกันชีวิตที่อยู่อพาร์ตเมนต์แล้วก็อ่าประกันรถยนต์นะคะแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะคะที่เขาหักเงินเดือนโดยตรงนะคะก็ตกอยู่ที่ประมาณ7,000นะคะทุกคน ข่อยย้ายมาอยู่น้ำพญายนีนี่ก็ประมาณ3เดือนแล้วนะคะแตงแต่เดือนกรกฎานะคะที่ข่อยย้ายมาเต็มเต็มทีเลยแต่ข่อยน่ะเพิ่งจะเบิดสัญญากับทางอาพาร์ตเมนต์ในวันที่3 1สิงหาคมที่ข่อยเคยบอกให้ฟังแล้วะคะ่ะแล้วเดือนนี้น่ะทั้งอาพาร์ตเมนต์ก็บ่ได้หักเงินเดือนข่อยนะคะถามว่าอยู่นี่น่ะถูกหรือแพงนะคะทุกคนอ่า คอยขับรถค่าน้ำมันนะคะเดือนหนึ่งอยู่ที่ประมาณพันห่านะคะอ่าไปกับอ่าบ้านแล้วก็ที่ทำงานน่ะคะ่ะอ่าตกไปประมาณอ่าอ่าหนึ่งพันหารอยค้นน่ะคะ่ะทุกคน,นะคะ่ะแต่ว่าการที่คอยอ่าขับรถเที่ยวไปเที่ยวมา จากที่ทํางานกับบ้านนี่นะคะสิ้นปีม้าข่อยก็จะได้ภาษีน้ํามันคืนนะคะทุกคนแต่ข่อยกับยังบุ่รู้นะคะว่าจะได้รายปันไดนะคะต้องคนนอํานวณสิ้นปีก่อนนะคะถึงจะรู้นะคะว่าภาษีน้ํามันได้คืนหลายปันไดนะคะก็ถือว่าดีนะคะเพราะว่าการที่เฮาใส่รถแล้วก็มีใบขับขี่เฮาได้ค่าน้ามันคืนนะคะทุกคนแล้วก็เรื่องประกันชีวิตข่อยก็บบ่ได้จ่ายนะคะ พะว่า่อยมาอยู่น้ำพญายพญา,ายอ่าเป็นคนรับผิดชอบจ่ายประกันชีวิตในบ้านอยู่แล้วก็โดยรวมก็ต้องรวมคืออาศัยน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะบระิหารเงินประกันชีวิตของคอยนะคะเดือนละ4 0 0ยนะคะทุกคนตอนที่คอยอยู่อาพาร์ทเมน,นะะต์่อยจ่ายเดือนละ4 0 0ยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งประกันอ่ารถยนต์นะคะอ่าตอนที่คอยอยู่อาพาร์ทเมนตะะ์่อยจ่ายเดือนละ อ่าสามรอยเจ็ดสิบสองนี่แหละค่ะเพราะข่อยใหญ่มาอยูยย่นีนะ่น่ะก็ลดลงนะคะเหลือเดือนอ่าเขาลดโดยอัตโนมัตินะคะอ่าเหลือเดือนละประมาณสองรอยห้าสิบคนนี่แหละค่ะทุกคนอ่าแต่ว่าเรื่องอ่าการใช้จ่ายอย่างอื่นก็นคือเก่านะคะเป็นค่าอาหารหรือค่าอ่าซื้อของเข้าบ้านทั้งสี่ข่อยก็ซื้ออ่ามาตราใดเท่าใดแล้วล่ะค่ะอ่าถามว่าอ่าเปลืองบอ่กั ก็คือเก่านะคะกาอยุ่อาพาดเมนคอยกับ่าคคได้ซื้อนะกินนะคะเพราะว่าเอาอาหารมาจากที่ทํางานนะคะแล้วอของใส่ส่วนมากถามันชมรู้จากที่ทํางานคอยกับเอามาใส่ขึ้นกันนะคะก็ถือว่าประหยัดไหลเติมนะคะทุกคนแต่ว่าค่ายางอื่นนะคอยก็เขาก็หากคึกเก้านะคะเพราะว่าจะเป็นค่าประกันความเสี่ยงเกี่ยวก,กับการตกงานแล้วกัค่าโทรศัพท์ค่า,า,คายางอื่นนะคะ แต่ว่ายูนี่คอยกับบ่ได้เสียค่าเน็ตนะคะทุกคนเพราะว่าของเน็ตของพญ่น่ะก็ใช้ได้ตามปกตินะคะอ่ะอยูอา,าร์พเมน่อยต้องเสียค่าเน็ตนะเดือนละ5 9 9นะคะทุกคนอ่าเพราะฉะนั้นค่าเน็ตก็เลยตัดไปนะคะค่ะทุกอย่งที่จ่ายตอนที่ยายาอ,อยูนี่นะคะตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบจะส0 0พันะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการประหยดัดอ่สา3พันนะคะ แต่สมัยที่ข่อยนะ่ะยังพันได้ย้ายออกจอากพย่ายไปบางเดือนก็เดือนละเจ็ดแปดพันที่จ่ายนะคะเพราะว่าบางช่วงนะ่ะพย่ายพลังแล้วบมมีเงินจ่นายค่าน้ำค่าไฟยังซี่ข่อยก็รับผิดชอบนะคะ,ะบางช่วงนะ่ะบางเดือนนะ่กะก็อยู่ที่สองสามพันกันแล้วแต่นะคะทุกคนแต่พขอข่อยใหา่กลับคืนมาก็คือคุยกันตกลงกันนะคะ ค่อยกรนะจายในส่วนที่ข่อยต้องจ่ายนะคะก็อยู่ที่ประมาณบ่ถึง4,000ดอกค่ะทุกคน3,700 3,800แต่ว่ากับถือว่าโอเคนะคะค่อยก็เลยคุยกับพญาว่าข่อยประหยัดเงินนะ่ะเดือนละ3 0 0พันอ่ะข่อยก็จะซอยเหลือแล้วในการจ่ายค่าบ้านนะคะเดือนละ2 0 0พันนะคะนี่ก็คือเป็นคำสัญญาที่ข่อยอให้ไว้กับเลานะคะเพราะว่า อคออยญุญายมาอยู่นีข้อแรกก็คือหนึ่งความปลอดภัยของคอยก็กดีขึ้นนะคะก็คือปลอดภัยกาอยูอพาร์เมนขอสองสภาพการยูสิ่งแวดล้อมก็ดีกว่านะคะทุกคนแล้วกระเฮ็ดให้คอยนะมีสุขภาพจิตสุขภาพร่างกายดีขึ้นก็เก่านะคะเพราะยูหันกับมีแต่ความบาดระแวงแล้วกระเฮ็ดให้คอยนะ บ่มีความสุขนะคะย่านถึงแต่ขอมางัดห้องนะคะทุกคนเก็เลยเหตุให้การยูอ่าอ่าอภาระเม่นนะเหตุให้่อยอยุด้วยความวาดระแวงนะคะ,ะแล้วพอ่อยอย้า่มาอยู่นี่อ่าเมื่อคอยประหยัดเงินน่ะก็เก่าเดือนละ3 0 0พันะคะ่คอยเลยจะอ่าซอยเหลือในการอ่าจ่ายค่าบ้านซอยแล้วเดือนละสองพั 5, นะคะทุกคนทุกคนเห็นว่าเป็นได้ค่าเหมาะสมหรือเปล่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อ่า พญาเราก็อยากที่จะยกบ้านหลังนี้ให้คอยนะคะาการยกบ้านหลังนี้ให้คอยน่าจะต้องไปเฮ็ดสัญญาเฮ็ดอย่างยูจีธนาคารนะคะเพื่อที่มีหลายๆอย่างนะคะที่จะต้องได้ได้คุยกันกับทางธนาคารนะคะแต่ว่าคอยก็เลยข,ขอแล้ววัยว่าตอนคอยกลับมาจากเมืองไทยก่อนจึงคอยมาคุยกันเรื่องนี้นะคะทุกคนนี่แหละค่ะคอยก็มาบอกรายละเอียดให้ฟังนะคะว่า การอยู่อาพาร์ตเมนต์กับการย้ายมาอยู่น้ำพยายอ,าอยูไสยที่ประหยัดก็ออก,กันนะคะค่ะทุกคนคะเมื่อนี้ก็อิจะขอ,ขขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกๆก,กำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะคุณพระคุณเจ้ารักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย